สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวบริการประจำวันพุธที่ 12 พฤศจิกายน 2557 กับดิฉันสุธีรการจิระอุดมสารโรจน์ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ กรมการท่องเที่ยวมีมาตรการป้องกันไม่ให้นักท่องเที่ยวตกเป็นเหยื่อ ขอให้ตรวจสอบประวัติบริษัททัวร์และมัคคุเทศก์ว่ามีการจดทะเบียนและได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องหรือไม่นะคะ หรือมีพฤติกรรมส่อไปในทางทุจริตหลอกลวง หากนักท่องเที่ยวถูกหลอก หรือไม่ได้รับบริการตามเงื่อนไขการโฆษณาของบริษัททัวร์สามารถโทรแจ้งได้ที่สายด่วนกรมการท่องเที่ยวนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 024011111 หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ tourismcenter.go.th ค่ะ มาต่อกันที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าขอเชิญผู้ประกอบธุรกิจเข้าร่วมอบรมหลักสูตร ก่อร่างสร้างธุรกิจนิติบุคคลไทยครั้งที่ 1 พุทธศักราช 2558 ในวันอังคารที่ 18 พฤศจิกายน 2557 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ณ ห้องราชเทวีแกรนด์บอลรูม โรงแรมเอเชียกรุงเทพมหานคร รับสมัครตั้งแต่บัดนี้นะคะ จนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน 2557 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ dbd.go.th เข้าไปที่หัวข้ออบรมสัมมนา หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 025475964 ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวตลาดแรงงานกันบ้างค่ะ วิทยาลัยกองทัพบกรับสมัครพยาบาลวิชาชีพ เพื่อคัดเลือกเข้ารับการอบรมหลักสูตร การพยาบาลเฉพาะทาง สาขาพยาบาลหัวใจและหลอดเลือดรุ่นที่ 2 ตั้งแต่บัดนี้นะคะ จนถึงวันที่ 4 ธันวาคม 2557 โดยสมัครด้วยตนเองได้ที่แผนกเตรียมการวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก ดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ rtanc.ac.th หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 023547711 ต่อ 9357 และโทรศัพท์ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 023547835 ในวันและเวลาราชการค่ะ มาปิดท้ายกันที่คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รับสมัครพนักงานมหาวิทยาลัย ตำแหน่งอาจารย์จำนวน 1 อัตรา ผู้สมัครต้องสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทหรือปริญญาเอก ด้านการออกแบบเพื่อการแสดง และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ด้านการละคร หรือศิลปะการแสดง หรือสาขาที่สัมพันธ์กับศิลปะการแสดง ผู้สนใจสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้นะคะ จนถึงวันที่ 20 พฤศจิกายน 2557 ดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ fineart.tu.ac.th หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 026966306 ในวันและเวลาราชการค่ะ และนี่ก็คือข่าวบริการทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ